เจ๊ดับก่อน ดับก่อนหลุดหลุดหลุด
สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรสกัดสารพิษสารเคมีตาเจโหดจัดให้ใช้ซะ
เร่งมาเลยเร่งเลย เจ๊บอยเบา เดินเบาเอาหักเจ๊ดับก่อน ดับก่อนหลุดหลุดหลุด
ลงเลย
เอาตรงที่มันลึกที่สุดอะ
จับหางขึ้นมาหน่อยจับหางขึ้นมาหน่อย
เอาได้ได้ ยกยกมัน
ไปรถลงไอ้หัวมันเบา
หัวเมา
ตรงไหนเลิกไป
ตรงไหนลึก
ลงไปเลยตุ่มลงไปเลย
ไป ไป ไป
เลย
อีกเปล่า
เออวางก็ดันลงไป
ดันลงไป
ดันไป
ตันดิ
เอาตรงไหนตรงไหนมันลึกดันลงไป เออ
พอพอ
โอเคพอ
พอแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ.